ข้ากลับมาแล้ว
เป็นยังไงบ้าง ได้ยาหรือเปล่า
ไม่ได้
โถ่เอ้ย
โอ้ โอ้โหกลับมาสาวอีกแล้ว
เอ๊ะ เมิ่งเหนียง ทำไมเจ้าดูอายุน้อยลง เฉิงมันสวยใช่ไหมเออมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ยาอมฤตล่ะ วิธีของเราไม่ได้ผลเหรอหมดความเศร้าหรือยัง
เป็นถึงเจ้าแห่งสวรรค์ไม่รู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าฆ่าตัวตาย แล้วก็มีคนมาช่วย บอกข้าทีคนเป็นฆาตกร จะมาช่วยคนเลยเหรอ
เมิ่งเหนียง อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดว่าข้าฆ่าเสี่ยวซุย
คนที่รู้ก็มีแต่ท่าน
เมิ่งเหนียง เจ้าถูกเฉิงมันสวยล้างสมองมาใช่ไหม
เทพอย่างท่านนี่ไม่ฟังใครเลย พูดจาอะไรของท่าน คนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับข้ากลับมาช่วยข้าใช้พลังของเขาเองคืนความสาวให้ ตอบข้าทีนี่เหรอคือการล้างสมองฮะ
เออเมิ่งเหนียงคือ
ใช่แล้วเฉิงเมิ่งเสวี่ยฝากข้ามาบอกว่า เขาบอกว่าจะหาหลักฐานหาเจอเมื่อไร เขาจะแก้แค้นให้เสี่ยวซุย
โอ้ย เมิ่งเหนียง